วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเมื่อกราฟเปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับ เราควรที่จะทำยังไง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า กุมภานะครับผมทำกำไรไปทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นการเทรดที่ดีของอาทิตย์นี้สำหรับผมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ iq option นะครับ iq option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเมื่อกราฟเปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับ เราควรที่จะทำยังไงนะครับให้เรามองง่ายๆแบบนี้นะครับเมื่อกราฟวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นมาแบบนี้ นะครับทำ high ทำ low ที่ยกสูงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วกราฟเกิดทำ high ใหม่ นะครับสิ่งที่เราจะต้องรอเลยคือนะครับเราจะต้องรอให้กราฟลงมาหาแนวต้านโซนนี้อีกรอบหนึ่งเมื่อกราฟวิ่งลงมาหาแนวต้านอีกรอบหนึ่งนะครับเขาก็จะโดนแรงซื้อจากเทรนขาขึ้นเนี่ยดันขึ้นไปนะครับสิ่งที่เราจะต้องรอเลยคือเราจะต้องรอกราฟพักตัวเป็นกรอบ sideway แบบนี้ นะครับเมื่อกราฟพักตัวเป็นกรอบ sideway ด้วยการทำ high ที่เสมอกันแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับกราฟก็จะเข้าสู่ในกรอบพักตัวหรือกรอบ sideway นะครับเมื่อกราฟเข้าสู่กรอบพักตัวหรือกรอบ sideway กราฟ วิ่งลงมาหาแนวรับใหม่อีกรอบนึงนะครับซึ่งตรงเนี้ยเคยเป็นแนวต้านเก่าเมื่อกลายเป็นแนวต้านเก่าแล้วแนวรับใหม่เราก็จะมีโอกาสซื้อขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อหวังว่ากราฟจะวิ่งขึ้นมาหาแนวต้านแนวบนนะครับเพราะฉะนั้นกราฟเป็นกรอบ sideway แบบนี้นะครับกราฟเป็นกรอบพักตัวนะครับ กราฟหลุดแนวต้านขึ้นมานะครับ มุมมองของกรอบพักตัวหรือกรอบ sideway ให้เราพยายามหาจังหวะซื้อขึ้นที่กรอบ sideway นะครับ เพราะว่าเวลาเราหาจังหวะซื้อขึ้นที่กรอบ sideway เนี่ย แรงซื้อจากเทรนขาขึ้นเนี่ย เขาก็จะพยายามดันราคาขึ้น เราก็จะมีโอกาสทำกำไรที่กรอบ sideway มากขึ้นด้วยการหาจังหวะซื้อขึ้นที่กรอบ sideway แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านเก่าเปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่ พักตัวเป็นกรอบ sideway ลองพยายามหาจังหวะซื้อขึ้นดูนะครับ เดี๋ยวไงเราไปดูในออเดอร์จริงกันนะครับ ว่าออเดอร์จริงๆที่ผมเข้าออเดอร์แบบนี้เข้าออเดอร์กันยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้มาเจอกันเช้าๆในวัน โอ ดี ซี เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ลุยกันนะครับ เป้าหมายยังเหมือนเดิมนะฮะ ชนะสองไม้ติดหยุดแพ้สองไม้ติดหยุดนะครับ ชนะสลับแพ้ลุยกันต่อนะครับ วันนี้เราเทรดไม้ละสองร้อยเหรียญนะฮะ มาดูซิว่าในวัน โอ ดี ซี เช้าๆ กราฟเปล่าๆ จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราหาแนวรับแนวต้านกันเช่นเคยนะครับ เราจะเข้าออเดอร์กันที่แนวรับแนวต้านนะฮะ ดูทรงกราฟแล้ว ไม่ค่อยมีทรงสักเท่าไหร่นะฮะ อืม กราฟคู่นี้นะฮะ ผม calibrate ที่โดจิแท่งนี้นะ โอเค ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวมีโอกาสเข้าออเดอร์นะฮะ ชุดนี้เบรกแนวต้านไปแล้วนะ ส่วนคู่อื่นเนี่ย แนวยังไม่ชัดนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยไปก่อนนะ ถ้าชุดนี้ทะลุแนวไปแล้วก็อาจจะขึ้นไปเล่นกับแนวต้านด้านบนนะฮะ รออย่างเดียวเลยนะฮะ โอเค ชุดอื่นไม่ชัดเลยนะ ชุดนี้อาจจะวิ่งไปหาแนวต้านด้านบนเหมือนกันนะฮะ อืม กราฟพักตัวเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ คู่นี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามคู่นะ คู่ จี ยู ถ้าแท่งนี้ยืนยันแนวมีโอกาสซื้อขึ้นนะครับ ชุดนี้อาจจะกลับตัวนะ ถ้ากลับตัวเป็นแดงใหญ่เนี่ย น่าสนนะครับ อี จี วิ่งมาถึงแนวต้านแล้วนะฮะ จี ยู น่าสนนะ ถ้าขึ้นไปถึงแนวต้านมีโอกาสกดลงได้นะครับ ส่วนคู่อื่น ผมว่าคู่นี้น่าสนนะ มีจังหวะ reject ที่เส้น grid นะครับ มาไหม โอเค ผมเข้าออเดอร์ที่แนวนี้นะครับ โซนนี้เป็นโซนของแนวต้านเก่านะ ตรงนี้เป็นแนวต้านเก่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังพักตัวเป็นกรอบ sideway มีแนวรับใหม่นะ ตรงที่แนวรับมีเส้น grid ด้วยนะฮะ ออเดอร์นี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ แนวต้านเก่าแล้วก็เป็นแนวรับใหม่นะครับ โอเค แบบนี้ อ่ะ สวยงามนะฮะสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยนะฮะว่าผมเข้าออเดอร์นี้ยังไง สำหรับออเดอร์นี้นะครับ โซนนี้เป็นโซนของแนวต้านนะครับ กราฟโดนดันขึ้นมาจากแนวรับ แล้วก็พุ่งทะลุแนวต้านขึ้นไปนะครับ พอกราฟพุ่งทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วเนี่ย กลับลงมายืนยันตรงนี้นะครับ จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับที่ส่งกราฟขึ้น เพราะฉะนั้นเขาลงมาทดสอบแนวรับแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นกรอบ sideway หรือกรอบพักตัวแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาจากเทรนขาขึ้น หาจังหวะซื้อขึ้นนะฮะ มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปแบบนี้ในออเดอร์แรกของเรานะครับ ออเดอร์นี้ก็ win ไปชนะไปนะครับ โอเค ลุยกันต่อนะฮะ ผมว่าคู่ อี เจ เนี่ยยังสวยอยู่ ส่วน เอ็น ยู อาจจะขึ้นมาหาแนวต้านนะครับ คู่อื่น คู่อื่นแนวยังทับซ้อนกันอยู่นะฮะ ยังต้องปล่อยไปก่อน ผมว่า อี เจ มีโอกาสนะ อี ยู ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านเก่านะครับ ส่วน เอ็น ยู เอ็น ยู มีแนวต้านของแนวนี้นะฮะ มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านแนวนี้นะ ยู ซี เป็นกรอบ sideway นะฮะ มีโอกาสคู่อื่นปล่อยไปก่อนนะ ไหวไหม โอเค มีจังหวะ reject นะครับ ของกรอบ sideway กรอบเดิมนะ จากแนวต้านเก่ากลายเป็นแนวรับใหม่นะฮะ ตรงนี้กราฟวิ่งลงมาแล้วก็มา reject ตรงเส้น grid พอดีนะครับ ก็หวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านกรอบ sideway นะ สำหรับออเดอร์ที่สองของเรา แนวเดิมเลยนะฮะ ไหวไหม น่าจะสวยๆนะสำหรับออเดอร์นี้ โอเค ออเดอร์นี้ win ไปนะฮะ สวยๆนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ สำหรับออเดอร์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะครับ กราฟวิ่งขึ้นมาจากแนวรับเนี่ยทะลุแนวต้านขึ้นไปละนะครับ ยืนยันนะครับด้วย แรงซื้อนะครับที่แนวรับใหม่ โซนนี้เป็นโซนแนวรับใหม่นะครับ ประกอบกับมีเส้น grid นะครับ กราฟพักตัวเป็นกรอบ sideway แบบนี้นะฮะ จังหวะที่กราฟวิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ซื้อขึ้นนะครับ เพื่อหวังว่าที่เส้น grid เส้นนี้จะดันกราฟขึ้นมานะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยที่ผมลังเลก็เพราะว่า ตรงนี้เขาเป็นแดงนะครับ วิ่งลงมาด้วยเปิด gap นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลังเลอยู่นิดนึงนะครับว่าจังหวะที่เขาวิ่งลงมาด้วยและแดงแข็งแรงแล้วเปิด gap แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนแรงซื้อดันลงนะครับ แต่เผอิญว่าเขาลงมา reject แรงๆที่เส้น grid เส้นนี้พอดีนะครับ ผมก็เลยซื้อขึ้นเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นมาหาแนวต้านที่กรอบ sideway กรอบนี้นะครับ ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบงานไปด้วยการชนะ สอง ไม้ติดนะครับ เก็บกำไรไปทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า ชนะ สอง ไม้ติดจบงานตามเป้าตามวินัยด้วยการเข้าออเดอร์ที่แนวต้านเก่าซึ่งเป็นแนวรับใหม่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเข้าออเดอร์ด้วยแนวต้านเก่าซึ่งเป็นแนวรับใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ลองไปฝึกดูนะครับ มองหาเทรนด์ให้ออกก่อนนะ ถ้ามองหาเทรนด์ขาขึ้น กราฟหลุดแนวต้านไปแล้วนะครับทำแนวรับใหม่ก็มีโอกาสหาจังหวะซื้อขึ้น เพื่อหวังว่าเทรนด์ขาขึ้นด้วยแรงซื้อจะผลักดันกราฟขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่นะครับ ผมว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่สายสวนเทรนด์มีโอกาสที่จะทำกำไรกับแนวแนวนี้ได้นะครับ ลองฝึกฝนกันดูนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีมีลิงก์เปิดบัญชีเทรดให้พวกเรานะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับกราฟเปล่าแล้วแนวรับแนวต้านแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ